ทุกคนเพิ่งนะ ผมเห็นอะไรเมื่อกี้ คนตัวเหม็น ทุกคน คนตัวเหม็นเข้าร้าน ทุกคน คนตัวเหม็นเข้าร้านทำไงดี คุณผู้ชมครับ ผมมีอะไรสารภาพ โชห่วยช็อปผม ลืมกด save ไว้ เราต้องเล่นใหม่ทุกคน โอ้ย ผมลืมกด save ไม่เป็นไรทุกคน เรามาเริ่มต้นใหม่กัน อีกทีหนึ่ง เราจะตั้งชื่อว่า โชห่วยช็อป เวอร์ชันสอง <laughs> ทุกคนเริ่มใหม่พร้อมกันนะ ขั้นตอนแรกเราก็สั่งเหมือนเดิมเลยทุกคน Stock Order เราลงทุนเลยทุกคน เรารู้แล้ว ครั้งที่แล้วเราไม่รู้ มา ปึ๊บ รอก่อนนะครับคุณลูกค้า ผมขอวางร้านให้เสร็จก่อนนะ นี่เราวางวันนี้ก่อนเลยทุกคน เรารู้แล้ว เริ่มต้นเป็นยังไง เราเซตราคาไว้ ตอนนี้ราคา market ขายสี่เหมือนเดิมนี่แหละทุกคน กำไร สองจุดห้า ได้อยู่ มาเลยทุกคน มาเลยครับ มาเลยครับ ร้านโชห่วยช็อปเวอร์ชันสอง เฮ้ย มันแพงไปเหรอ เฮ้ยเขาเดินออกไปเลยทุกคน เท่าไหร่ดีทุกคน สามไหม สามดีกว่า ร้านโชห่วยช็อปเวอร์ชันสองมาแล้วทุกคน เวอร์ชันแรกปิวไปแล้ว Good price ทุกคน ราคาดีมาก ขอบคุณมากครับ เราเปิดเองมาทุกคน โอ้ยถึงใบหกร้อยอ่ะ <laughs> อี พี ที่แล้วอะทุกคน
โห อันนี้เราเกลือทุกคน
โอ้โหเกลือ อุ้ยสิบสามดอลโอเค
ลูกค้ามาทุกคนเราก็เปิดก่อน ปึ๊บ ลูกค้ามาทุกคนนะเปิดก่อนครับ
โอ้ห้าสิบสามดอลทุกคน โอเค โอเคทุกคนยังได้อยู่ สิบแปดดอลโอเค รอก่อนนะครับคุณลูกค้า ขออนุญาตเปิดแพ็คก่อนนะครับ ลูกค้าครับ มาแล้วครับ เรียบร้อย นี่โอเคครับผมเราต้องซื้อ Pay Table นะทุกคน โอเคครับผม มาแล้วครับ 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 ใจเย็นนะครับ เราเหมือนเดิมเลยทุกคน อี พี ที่แล้วเราอันนี้อยู่อยู่อยู่ตรงนี้นะ ที่คิดคิดเงิน แต่เราคิดตรงนี้เหมือนเดิมดีกว่าทุกคน เวลาคนเข้ามาเราได้เห็นเขาหยิบ คุณลูกค้าครับ สนใจไหนไหมครับ รอก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้มี อี พี สอง อี พี สาม นะ ก็กดไลค์เยอะๆนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำมาให้แบบผมก็ชอบเกมนี้นะ ว่ามันแบบได้บริหารด้วยไง แล้วก็มีการสุ่มด้วย พูดสุ่มหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ เจ๊งครับ ผมรู้สึกว่าแพ็คนี้ต้องมีอะไรดีๆ ไม่ใช่แพ็คนี้ เพราะแพ็คนี้ ไม่ใช่แพ็คนี้ เพราะแพ็คนี้แหละ โอ้ <laughs> อุ้ยพัน พันดอลทุกคน โอ้โห
Nice.
ทุกคนผมว่าแล้ว ปิดร้านเลยทุกคน รวยแล้ว ไป เจอกันเวอร์ชันสาม <laughs> ต้องกด save นะทุกคน อย่าลืมนะ ถ้าใครใครเล่นเกมนี้ต้องอย่าลืม save นะทุกคน เรานี่ดีกว่า เราซื้อนี่ที่ขายการ์ดดีกว่าทุกคน ฮึบ นี่ตรงนี้เลยทุกคนนี่ เอาไว้ตรง ตรงข้างๆ ข้างๆเราดีกว่าทุกคน ฮึบ โอเค โอเค นี่ไงทุกคน พันดอล เราตั้งราคาสัก เราดู Market Price ก่อนทุกคน เราดูดูตลาดได้ไหมว่ามันราคามันจะขึ้นตอนไหน อ๋อนี่นี่ทุกคนตรงนี้ไง โอ้ราคามันลงเหรอ ผมว่าขายสัก ถ้าราคาลงอย่างนี้เราขายสัก พันห้าสิบนะทุกคน ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ โอเค เราขายการ์ดทั่วไปนะทุกคน อันนี้ห้าสิบสามแล้วก็ หกสิบ โอเค ทุกคนคุณตัวเหม็น คุณทำไงอะ ซื้อสเปรย์ก่อนทุกคน สเปรย์ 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 ร้อยห้าสิบ เราไม่มีอะทุกคน โอ้โห แต่เขาซื้อเยอะนะ ไม่เป็นไรครับ อย่าลืมอาบน้ำนะครับคุณลูกค้า ซื้อเยอะแต่ต้องอาบน้ำด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ คุณลูกค้าครับ โอเค เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ คุณผู้หญิงซื้ออะไรไหมครับ นี่เดินเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับ ซื้อแพ็คเดียวเองเหรอครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเคทุกคน เราจบวันนี้ไปแล้ว ปุ๊บ วันแรก โชห่วยเวอร์ชันสองทุกคน ขาดทุน แปดร้อยสิบหก ไม่เป็นไรทุกคน เรา เราลงทุนไปเยอะอยู่ เริ่มต้นวันที่สองทุกคน ผมว่าย้ายตรงนี้ไปตรงนี้ดีกว่า คนจะได้แบบ ก่อน นี่พอเดินเข้ามาใช่ไหม ผม ผมรู้เลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย การ์ดโหด หยิบ ปุ๊บ คิดตังค์เลย นี่ การตลาด คุณลูกค้ามาเข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ โอ้ ดูการ์ดก่อนนะครับ คุณลูกค้า โอ้หยิบแล้วทุกคนเขาหยิบแล้ว ขอบคุณมากครับ หกสิบดอลลาร์เลยทุกคน วิ่งนี้ก็รวยเหมือนกันนะ เปิดการ์ดขายนะทุกคน เราดูรีวิววันแรกก่อนทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง สี่จุดเจ็ดหนึ่ง นะทุกคน โอเค โอเคทุกคนเราดีมาก อันนี้คือสแกน โห ใช้ตังค์ หนึ่งหมื่นสองพัน นะทุกคน unlock เรายังไม่มี So Tramping โอ้ เขาบอกน่า น่า น่าซื้อมากเลยทุกคน แต่เขาแบบไม่มีตังค์อ่ะ มันน่าจะแบบ ราคามันดีแล้วทุกคน แต่แค่ต้องรอคนที่มีตังค์มาซื้อ ขอบคุณมากครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้า เฮ้ย โอ้โห เห็นสีฟ้าฟ้า ไม่ใช่ทุกคน สีฟ้าฟ้าไม่ใช่หนึ่งพัน หรือจะเป็นคนนี้ทุกคน ฮึบ หรือเป็นคนนี้ โอ้ เขาไม่มีตังค์ทุกคน ถ้าเขามีตังค์เขาจะซื้อนะ แต่เขาตังค์ไม่พอ แต่ราคาดีแล้ว น่า เขาบอกน่าสนใจนะทุกคน ขอบคุณมากครับ เดิน อุ้ย นึกว่าซื้อ อืม อ๋อ มีค่าลายเส้นด้วยทุกคน ค่าลิขสิทธิ์ ร้อยห้าสิบ นะ แล้วเราก็ซื้อขวดมาสัก สองนะทุกคน เราใส่รวมไม่ได้ทุกคน โอเค โอเค เราตั้งราคาทุกคน ราคาตลาดมัน สิบเจ็ด นะทุกคน เราขาย เราขาย ยี่สิบ ได้นะ ขาย เราขาย ยี่สิบ ได้แพงไปทุกคน เราขายสัก สิบแปด โอเค โอเค โอ้เขาซื้อเขาซื้อนะทุกคนมีคนซื้อด้วยนะ สิบแปดโอเคครับ ผมว่าผมต้องซื้อโต๊ะใหม่แล้วทุกคน เพราะเขาอยากเล่นการ์ด game กันนะ ปึ๊บ โอเค นี่เลยต่อกันเลย โอเค นี่ย้ายมานี่หน่อย ตรงกลางนี้ โอเคครับ ทุกคนแล้วเราดู pay bill อ๋อนี่ เรามีหนี้อยู่ห้าสิบเก้าทุกคน เราจ่ายเลยดีกว่า โอเคครับ เรามีค่าไฟกับค่าเช่านะทุกคน เราเช่าเขาอยู่นะ โอเค salary นี่คือค่าจ้าง แต่เรายังไม่ได้จ้างใครนะทุกคน setting โอเค ไม่ใช่ ขอบคุณมากครับ สามสิบห้าดอลลาร์โอเคครับทุกคน ผมเปิดไฟให้นะ หรือว่าเราต้องต้องตั้งราคา หนึ่งพันไหมทุกคน หนึ่งพันนะ โอเค ระหว่างนี้เราก็เปิดแพ็คด้วยทุกคน ปึ๊บ สิบห้า โอเค เอามาขายต่อทุกคน โอเค ใจเย็นนะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ไม่มาเลยอะทุกคนเพิ่งนะ ผมเห็นอะไรเมื่อกี้ คนตัวเหม็น ทุกคน คนตัวเหม็นเข้าร้าน ทุกคน คนตัวเหม็นเข้าร้าน ทำไงดี ไปเลย ไม่อาบน้ำ ไม่อาบน้ำ โอ้โห แล้วเราทำไงต่อทุกคน กลับไปขายต่อ ไม่มีใครรู้ทุกคน จุจุโอ้นี่เราขายได้นะ หมูไฟทุกคน หมูไฟ นี่ครับ ขอบคุณมากครับ ซื้อไหมครับ โอ้โห ซื้อ ซื้อการ์ดด้วย เขาไม่มีตังค์พอทุกคน แต่ราคามันดีนะ อืม นี่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ด้วยทุกคน ร้อยห้าสิบ สองร้อยนะ แต่เราซื้อ นี่เราเสีย เสียนี่ได้นะทุกคน ค่าลิขสิทธิ์สามร้อย แต่เราซื้อการ์ดได้นะ การ์ดส้มนะทุกคน เดี๋ยว อี พี หน้า อี พี หน้าเดี๋ยวเรามา มาจัดการกัน ดูซิว่าการ์ดพันหนึ่งเนี้ยจะออกไหม อี พี หน้าทุกคน ขอโทษนะครับทุกคน ไปแล้ว จู้ ก็จบกันไปนะครับ คลิป TCG Card Shop Simulator นะทุกคน ถ้าใครอยากให้มี อี พี สอง นะทุกคน รอติดตามด้วย ขอกดไลค์เยอะๆนะทุกคน เพื่อมี อี พี สอง ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย